เอาครับมาดูรถ เล่นโคลนฮะนี่ โอ้ นี่ฮะ ปาดโคลนฮะ เอาให้แห้งฮะ อู้ ดูโคลนมีแต่โคลนเลยฮะจิ้มไปนี่ เกือบบุ้งกีหนึ่งครับนี่ เอาโคลนออกหน่อยฮะ อ่ะจิ้มไป เดินได้อยู่ฮะยังแข็งอยู่ อ่ะ โอ้ เอาโคลนลงบ่อครับนี่จะขุดขยายเพิ่มแล้วฮะ โอ้ดูดูครับดูโคลน เยอะเหลือเกิน เนี่ยเขามี ขุดตักของเขาครับนี่เอาออกให้หมดเลย นี่ฮะมีแต่โคลนเลยฮะ กับงาน SANY เอส วาย สองร้อยสิบห้า ซี ครับนี่ โอ้ ปาดแป๊บเดียวเกือบหมดครับเหมือนปาดปูนเลยครับตอนนี้ โอ้ <laughs> ยังกับปาดปูนครับตอนนี้ อ่ะซูมไปใกล้ๆนะฮะนี่ นี่ฮะโคลนเยอะฮะนี่งานนี้มีแต่เล่นโคลนเลยฮะนี่ รถหกล้อวันนี้ต้องมาขนดินทำใจฮะนี่ต้องล้างอัดฉีดกันหนักหน่อยฮะ ดูฮะดูโคลน <laughs> เอาละฮะ โอ้โห ดูครับจะปาดหมด ตอนไหนฮะนี่ ปลาปือปลาไหลก็ไม่มีฮะนี่ รถก็จอดรอก่อนฮะตอนนี้จอดรอก่อน เดี๋ยวโคลนลงหลุมให้หมดก่อนฮะนี่ เอาโคลนลงร่องให้หมดก่อนฮะร่องนั้นก็ขุดตักเรียบร้อยแล้ว เอาไปแห้งฟากนู้นกันแล้วกัน นี่ฮะต้องจิ้มดีๆครับเดินมา ไม่รู้ตรงไหนมัน เป็นหลุมเป็น ดินสมองครับ ต้องดูดีๆฮะ มีแต่โคลนครับตอนนี้มองเห็นแต่โคลน ไม่ใช่โคลนนิ่งฮะนี่โคลนโดนปัดแล้วก็เลยไม่เป็นโคลนนิ่งฮะเป็นโคลนเคลื่อนไหวครับนี่ นี่ฮะกับอีกงานหนึ่งงานเล่นโคลนของ SANY ฮะ จิ้มครับจิ้มดูอ่ะยังได้อยู่ฮะยังแข็งอยู่ ดูว่าจะขยับไหมยังครับยัง บอกว่ายังไม่ขยับ ยังไม่ขยับ อ่ะติดไม้อะไรฮะนะ โอ้โคลนเยอะจริงๆครับตรงนี้ เหมือนกับเป็นป่ากกเก่านะครับ ขุดแรกๆอาจจะเจองูด้วยซ้ำครับนี่ โอ้ อ่ะใช้ไม้ช่วยฮะนี่ ไม้ดันกวาดเลยฮะนี่ โอ้ อือ โอ้ดูพลังเขาครับนี่ อ่ะเดินแล้วฮะ เดินจะมาทางผมแล้วเนี่ย <laughs> อ่าสักครู่ก็น่าจะได้ ไก่ได้คุณละกวาดเลยฮะ โอ้ด้านนู้น รถหกล้อรอแล้วฮะ โอ้ เครื่องเลยฮะ ปาดครับแรงเลยฮะ เป็นเวฟเลยฮะนี่ บึ้ม โอ้งานนี้เล่นโคลนอย่างเดียวเลยฮะ โอ้ได้เชือกอะไรนั่น เชือกมองหรือเปล่าฮะนะ ขยับมาเลยฮะนี่เอาโคลนออก โอ้ หลุมยังกักเก็บโคลนได้เยอะอยู่ฮะนี่ ปลาก็ไม่มีสักตัวเลย นี่ฮะได้ไม้ช่วยดันฮะนี่ไม้ต่อไม้ใหญ่ บุ้ม อ้าวแรงแล้วฮะ น่าจะหมดแล้วหรือเปล่าฮะนะ อ่ะไปให้ไหลลงเองไปเลย ไม่ไหลฮะโคลนไม่ไหลลงเองครับไม่ใช่น้ำ จิ้มดูก่อนครับจะเดินหน้าต่อหรือเปล่า ว้าว โอ้ คันใหม่ๆมาเล่นโคลนเลยฮะวันนี้ ให้รถใหม่มาเล่นโคลนยังไงหนู <laughs> บลึบ อีกสักหน่อยโอ้น้ำไหลลงไปแล้วฮะอีกสักหน่อยก็หมดแล้วฮะ อืม เกลี้ยงแล้วฮะตอนนี้แป๊บเดียวเองครับนี่ โอ้จากโคลนเยอะๆฮะตอนนี้ โกยๆแป๊บเดียวหมดเลย ฝีมือฮะนี่ มาไม้ขยับมาหน่อยฮะ อือ ขยับมาหน้าผมก็ถอยหลังฮะ เขาจะได้ทำงานสะดวกสะดวก ไปมาแล้วฮะ อ่ะเราจะปาดตรงนี้นะฮะ เอาแรงๆกันเลย ค่อยหลบก่อนฮะ มีด้านบน